นี่ค่ะนี่เราก็พามาดูนะคะ ตลาดไทยเคลื่อนที่นะคะเนี่ย ที่เหมาะมากที่สุดสำหรับเรานี่คือมันแก้วเลยค่ะ ถูกด้วยอร่อยด้วย <laughs>
ยิ่งผิวดำยิ่งหวานใช่ไหม เห็นคนเขาบอก
อืมไม่เชื่อหรอก เราชอบเราก็ต้องชอบให้เขาล้างให้เอี่ยมสะอาดอย่างนี้แหละ
ค่ะ ปอกง่ายด้วย
อืม
ปอกง่าย
พามาดูตลาดไทยเคลื่อนที่นะคะ ย่าว่าย่าไม่ธรรมดาแล้วนี่ไม่ธรรมดากว่าอีก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดูนี่รอบรถ ไม่ต้องไปถึงตลาดไทยนะคะ มาตรงนี้ได้เลย ทุกอย่าง โน่นปลาทูก็มี โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อือหือ โอ้โห ตังโอสวยจังเลย โอ้โห ไม่ต้องวิ่งรถไกลไปถึงตลาดไทยแล้ว มาแค่นี้ก็ ครบจบหมดทุกอย่าง อืม ให้มีเงินซื้อเนาะยายเนาะ นี่นะคะทุกคนดูดูดู ดูผลงานนะคะเนี่ย ดูมันกลัวที่ไหนล่ะคะ นกก็หากิน หอยกินปูกินสัตว์ใน ท้องนา รถไถก็ ไถ ทำไป โอ้ยดีจังเลยอะค่ะ ดูดูดูนก ดูนกมันทำ